โอเคครับผม มีหลายๆคนถามว่าพลังน้อยตีริมูรุได้ไหมพี่ ก็ วันนี้ จะมาทำให้ดูกันนะครับ พลัง 4,000 ตีริมูรุได้ไหม ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า พลัง 4,000 ทำไมเพชรเยอะจัง ก็จัดเลยครับ CODE จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ CODE ส่วนตีริมูรุยังไง ถ้าดูคลิปก่อนๆนะครับ คลิปที่ผมตีริมูรุเนี่ย ผมก็จะใช้ อัตลักษณ์ Overhaul stun บอสไว้นะครับ และทีนี้ผมจะ ใช้ผลคิงครับ นะครับ ซึ่งผลคิงเนี่ยตีบอสริมูรุได้ยังไง ถ้าได้ดูคลิปก่อนๆ บอสริมูรุเนี่ยจะไม่สามารถทำ damage กับเราได้เมื่อเราใช้ skill อยู่นะครับ ซึ่งตัวผลคิงเนี่ยมีช่วงระยะเวลาในการโจมตีนะครับ ประมาณ 5 วินะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้เราไม่โดน damage 5 วิเลยแถมเราเนี่ยยังทำ damage กับบอสได้อีกนะครับ จากนั้นใช้อะไรอีก ใช้ตัวนี้ครับ Bloodline Bloodline ตัวไหน ตอนนี้ผมใช้เป็น Bloodline ที่เป็น White Eye นะครับ White Eye ดียังไง White Eye นะครับ สามารถทำ damage ได้รุนแรงมากนะครับ 24 หน่วยต่อฮิตนะครับ อันนี้ไม่ได้ buff นะ ไม่ได้ buff จาก Explosive Nova หรือใดทั้งสิ้นนะครับ damage เนี่ยของเขาจะอยู่ที่ 24 หน่วยนะครับ ทั้งหมด 9 ฮิตนะครับ ถามว่ารวมแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็เอา 24 คูณ 9 ไปนะครับ 216 หน่วยนะครับ ต่อครั้ง ใช้ได้อีก ผมจะใช้เป็นตัวนี้ครับ Armament นะครับ ที่เป็น Support Armament นะครับ Armament นะครับ ถามว่าดียังไง แน่นอนครับ คลิปก่อนๆผมก็บอกไว้แล้วนะครับ ใช้ฮิวนะครับ คือ ถ้าให้ดีนะครับ เราขยันเราหา skill อะไรก็ได้นะครับ 1 skill ตอนนี้ผมจะใช้เป็น Multiple Bomb Spiral นะครับ ซึ่งเขาจะมีช่วงในการโจมตีเนี่ย ประมาณ 3 วิ 2-3 วินะครับ ในขณะที่เราไล่ skill อยู่เนี่ย เราก็จะไม่โดน damage นะครับ โอเค แล้วผม combo ยังไงนะครับ ผมจะเริ่มด้วย แบบนี้ครับ พอเรา stun บอสเสร็จเนี่ย พยายามเข้าไปใกล้ๆบอสนะครับ สมมุติว่าไอเสาต้นนี้เป็นบอสใช่ไหมครับ เราเข้าไประยะหนึ่งอยู่เฉียงๆนะครับ สมมุติตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ อยู่เฉียงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เปิดเลยครับ ผลคิงตัว C นะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็น Bloodline นะครับ ตัว 4 Bloodline เสร็จปุ๊บ ใช้ skill นะครับ แล้วก็ฮิวตามนะครับ แล้วก็วนไปครับ ซ้ำไปกดไป ครับ ครับผม ตามนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้จริงได้ไหม ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตีบอสริมูรุนะครับ ด้วยตัวละครที่มีพลังเพียงแค่ 4,000 นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับผม